มันมีที่คนขับด้วย
นะครับมันมีที่คนขับที่คนขับอยู่ตรงไหนไหนชี้ให้แม่ดูซิ เก่งมากเลยคนขับขึ้นไปหรือยัง คนขับขึ้นไปบนรถหรือยังลูก เอาปิดประตูถ้าคนขับขึ้นไปบนรถแล้วก็ปิดประตูครับ
มันมีคุณตูด้วย
มันมีคุณปู่ด้วย
มีคุณตูด้วย
ครับ มีคนอยู่ด้วย
มันไม่มีน้อง
อ่ะขับมาขับมาปิดประตูแล้วขับมาส่งแม่ไปโรงเรียนหนอ